พี่ฝนคะเมนหนูไม่มา สาม เดือนแล้วค่ะ หนูไปถาม Google เขาบอกว่าหนูท้อง แต่หนูไม่เคยมีพสพเลยนะคะ แฟนก็ยังไม่มีด้วยอะค่ะ หนูควรถามหมอ Google นะคะ แฟนไม่มีแล้วหนูจะท้องได้ยังไง ไม่ใช่เอะอะเมนไม่มาจะท้องกันอย่างเดียวเลยนะคะ เราจะมีพ่อมโนมีลูกจินตนาการไม่ได้นะคะ หนูควรถาม Google นะคะทำยังไงให้เมนมา ไม่ใช่ไปถามว่าเมนไม่มา สาม เดือนแล้วเพราะอะไร ถามผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ พี่ฝนฝนคะ หนูเป็นเมนต้องไปเรียนพละ ครูให้หนูวิ่ง แต่หนูปวดท้อง หนูจะบอกครูผู้ชายว่ายังไงดีคะ บอกคุณครูไปเลยค่ะ คุณครูค่ะ หนูปวดท้องประจำเดือนค่ะ ถ้าคุณครูยังให้วิ่งอีกนะคะ หนูเป็นลมไปเลยค่ะ เพื่อนจะได้พาหนูไปส่งห้องพยาบาล หนูจะได้นอนนิ่งๆนะคะ
Okay.
พี่ฝนคะ มือหนูไปโดนน้ำของแฟนนิดหนึ่ง แล้วหนูขับรถกลับบ้าน แล้วหนูลืมล้างมือ หนูเผลอไปฟินกับตัวเอง หนูจะท้องไหมคะ อสุจิมันตายตั้งแต่หนูขับรถกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ พี่ฝนคะ เมนหนูไม่มาหนึ่งเดือน หนูจะท้องไหมคะ หนูไม่เคยมีพสพกับใครเลยนะคะ หนูนอนตีหนึ่งทุกวันเลยค่ะ หนูเครียดมากเลยค่ะ หนูจะท้องกับลมไม่ได้นะคะ ที่เมนหนูไม่มาก็เพราะว่าหนูนอนตีหนึ่งนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากให้เมนมาปกติกลับมานอนสี่ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ พี่ฝนคะ หนูมีเลือดติดที่กางเกงใน แต่มันไม่ใช่เลือดประจำเดือนนะคะ เพราะเมนหนูไม่มาหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ หนูไปถาม Google เขาบอกว่าน้ำล้างเด็กอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ หนูจะเป็นอะไรไหมคะ หนูเป็นเมนค่ะ นั่นคือเมนเลยค่ะ หนูเมนไม่มาหลายเดือน และที่หนูกำลังเป็นคือเมนค่ะ นั่นไม่ใช่น้ำล้างเด็กอะไรทั้งนั้นนะคะ พี่ละหัวจะปวดกับหมอ Google พี่ฝนคะ น้องสาวหนูเมื่อคืนกางเกงเปียก หนูก็นึกว่าน้องฉี่ใส่ที่นอน ตื่นมาเลือดเต็มกางเกงเลยค่ะ น้องหนูจะเป็นอะไรไหมคะ หนูเป็นกังวลมากเลยค่ะ น้องหนูเป็นเมนก่อนหนูแน่นอนค่ะ หนูยังไม่เป็นเมนใช่ไหมคะเนี่ย พี่ฝนคะ เมนหนูไม่มาหนึ่งเดือน หนูไปนั่งเล่นกับเพื่อนผู้ชาย ไปวิ่งเล่นไล่จับกัน แล้วมือผู้ชายมาจับมือหนู หนูจะเป็นอะไรไหมคะ หนูเครียดมากเลยค่ะ วิ่งไล่จับกันก็ดีนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่เมนหนูไม่มาไม่เกี่ยวกับเพื่อนผู้ชายนะคะ พี่ฝนฝนค่ะ เมนหนูไม่มา สาม เดือนแล้วค่ะ หนูกินข้าวน้อยมากๆ วันๆกินแต่น้ำเปล่า ปกติหนูไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ หนูกังวลมากเลยค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่เมนหนูไม่มาค่ะ ตัดแป้งตัดไขมันไม่มีสารอาหารให้ร่างกาย สิ่งแรกที่ร่างกายจะตัดเลยก็คือเมนนะคะ ถ้าอยากให้เมนกลับมาเหมือนเดิมก็กลับมากินอาหารปกติค่ะ พี่ฝนค่ะ หนูมีเมนครั้งแรกตอนอายุ สิบห้า ตั้งแต่นั้นมาหนูไม่มีเมนอีกเลยค่ะหนึ่งปี แล้วตอนนี้คือหนูอ้วนมาก มันเกิดจากอะไรเหรอคะ มันเกิดจากที่หนูอ้วนมากนั่นแหละค่ะ ถ้าหนูน้ำหนักตัวมากเกินไป ฮอร์โมนในร่างกายหนูก็ทำงานไม่สมดุลเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นหนูก็กลับมาควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกาย ทำจิตใจให้เบิกบาน เดี๋ยวประจำเดือนหนูก็มาเป็นปกติเองค่ะพี่ฝนฝนคะ เมนหนูไม่มา หก เดือนแล้วค่ะ หนูกินยาสตรีเบนโลแล้วก็ยังไม่มาเลยค่ะ ที่บ้านก็หาว่าหนูท้อง หนูไม่เคยมีพสพกับใครนะคะ หนูจะทำยังไงดีคะ หนูเครียดมากเลยค่ะ กินยาสตรีไม่ได้ทำให้เมนมาเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าอยากมีเมนเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปกินยาปรับฮอร์โมนนอร์เอซิสเตอโรนค่ะ ยาปรับฮอร์โมนก็มีด้วยกันหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นพรีมานูเอน สเตอโรน หรือนอก้าตัวนี้นะคะ วิธีการกินถ้าน้ำหนักน้อยกว่า หกสิบ โล ก็กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดหลังอาหารทุกวันเวลาเดิม ถ้าน้ำหนักมากกว่า หกสิบ โล ก็กินเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารวันละ หนึ่ง เม็ด กินแบบนี้ ห้า วันติดต่อกันและอีก สาม วันเมนก็จะมาค่ะ แต่บางทีเมนก็มากระปิดกระปอยนะคะ แต่เราจะพึ่งยาแบบนี้ตลอดไม่ได้นะคะ เราต้องกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ทำจิตใจให้เบิกบาน เมนเราก็จะมาเป็นปกติค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ